ทอดไข่ใส่แหนมมื้อนี้ ทอดไข่ใส่แหนม กินกับน้ำพริก กินกับปลาแดก น้ำพริกปลาแดก เหลืองๆน่ากิน ถั่วพูกับผักกาดหิน ถั่วพูกับผักกาดหินเอาไว้กินแกล้ม จะทอดเหลืองๆกรอบๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวมันพอใกล้จะเสร็จแล้วน้ำมันมันก็จะกระเด็น เสร็จแล้วไข่ทอดแหนม ทอดแหนมกับน้ำพริก กับผักยั่วๆ มาเด้อจ้ะพี่น้อง